สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NCX Play วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกม DreadOut 2 กันอีกแล้ว ซึ่งคิดว่า part นี้เนี่ยน่าจะเป็น part จบของเกมนี้แล้วนะคะ ว้ายตายแล้ว จะเล่นเกมนี้จบเป็นเกมแรกของช่อง ตบมือค่ะ พูดเยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่า เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย มันมากเขาได้อาวุธใหม่มาไงโอ้ยโมเยอะไปไปไปเริ่มเลยดีกว่า Loading อุ้ย อันไหนอะ อันนี้สิ Act 7อุ้ย โอ้ย อีมือปริศนาอีกแล้ว อุ้ย กูจมเลย แล้วทำไมชุดกูไม่เปื้อนวะ อุ้ย ดาบกูล่ะ อ๋อ อยู่ในมือ โอเค อุ้ย ทำไมมันน่ากลัวอย่างเงี้ย มันเป็นเมืองล่มจมสมุทรมันเลยอะเมื่อว่ามนุษย์ตายไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนสิใจเย็นสิ กูเพิ่งมานะ ให้กู นี่ก่อนเลย นี่แน่มึงเห็นไหมอาวุธใหม่กูนี่เป็นนี่กูฟันเป็น Dark Souls เลย เออ เฮ้ย ไหนมีอีกตัวไหม มี อู้อันนี้เยอะ อันนี้เยอะทำไมเนี่ย ต้องค่อยๆทีละตัวเหรอ โอ้ยเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น ทีละตัวทีละตัว ทีละตัว เออ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กูถึงจะมีดาบ จริงๆไม่ได้ ไหวนะเนี่ย นี่ ดึงออกมาเออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันจะตี อุ้ยทำไมวันนี้คล่องจังเลยอ่ะ มีดาบแล้วคล่องเลยมีดาบแล้วคล่องเลยนี่นี่ นี่ เออเป็นไงล่ะ ปวดแสบปวดร้อนไหม วินี่มันอีระเบิดนี่ ต้องระเบิดมันก่อนมันจะระเบิดแล้วปึ้งระเบิดสิ เอออู้ เฮ้ยโอ้ยเมืองล่มจมสมุทรโอ้ย อู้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 อุ้ยใจเย็น เอ้ย ให้มึงทำกูก่อนแล้วมึงค่อยทำกูโอ้ยให้มึงทำกูก่อนให้กูทำมึงก่อนแล้วมึงค่อยทำกูโอ้ย จะตายแล้วเนี่ย โอ้ยมันกดไม่ทันน่ะ โอ้ยให้กูทำมึงก่อนแล้วมึงค่อยทำกูให้กูทำมึงก่อนเออ ให้กูทำมึงก่อนแล้วมึงค่อยทำกู ให้กูทำมึงก่อนแล้วมึงก็ทำกูโอ๊ยอีตัวดำอีตัวดำอีตัวดำให้กูทำมึงก่อนแล้วมึงค่อยทำกูเดี๋ยวก่อนสิใจเย็นสิ เอาไม่เป็นไรวะ Expecto Patronum เอาไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยเออไม่เป็นไรก็โดน Expecto Patronum เป็นไหมเป็นก็ เอ้าทำไมอ๋อต้องด้านหลังนี่หว่า อุ้ยไม่ได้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 เดี๋ยวต้องหาจังหวะใหม่ เพราะอีนี่มันต้องโจมตีจากด้านหลังเออนี่ไงมาละ เอ้าไม่ได้วะ เอ้า เป็นไรเนี่ย อย่าบอกนะว่า ไม่หรอกมั้งเพิ่งเริ่มเกมมาจะเอาเลยเหรอ เห็นไหมมันตีไม่ได้อะ ซึ่ง part ที่แล้วอะจำได้ว่า นี่ไง โอ้โหทำไม โอ้ย มีอีกตัวเหรอ เยอะจังอีพวก เมืองล่มจมสมุทรมนุษย์ตายผีกระหายเนี่ย เสียบ ดึงออกมาอย่างนั้นแหละ เฮ้ย อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด โอเค อันนี้อะไรทางอะไรทางตันเหรอ อุ้ยสงสัยจะเป็นทางตัน หรือเปล่า อุ้ยเอาแล้วทางนู้นไปไม่ได้เหรอ ทำไมให้มาทางนี้อะ งงไปดูก่อน ก็ไปได้นี่ คือตรงนี้มันดูไปทางที่เป็น quest อะไอ้ทางนั้นคือทางอะไรไปสำรวจก่อน สรุปไม่ใช่อีทางนั้น quest จบเลย ไม่ได้สำรวจอะไรเลย โอ้ย มึงใจะเย็นๆมึงใจะเย็นๆก่อนโอ๊ยให้กูทำมึงก่อนอีเหี้ยนี่ชอบนี่ อุ้ยดาบ อุ้ยนี่มัน อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยนี่มันห้องพักเรานี่ แล้วใครมา อู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เอ้าทำไมไม่เป็นไรเลยอ่ะไม่เป็นไรเลยเหรอไม่เป็นไรเลยเหรอไม่เป็นไรเลยเหรอฮะไม่เป็นไรเลยเหรอวิแรงมากชอบโอ้ระเบิดระเบิด เดี๋ยวไปเดี๋ยวโอ้ย ตรงนี้ก็มีปะเนี่ย อ๋อนี่มันคือทางอ๋อนี่มันคือในเมือง เฮ้ยคืออีพวกผีมันยึดเมืองไปแล้ว ก็เมืองล่มจมสมุทรไง โอ้ย อุ้ยเราต้องเอาเมืองคืนมาให้ได้ ต้องจัดการอีพวกผีชั่ว ไปทางนั้นแหละถูกแล้วนี่เป็น ให้มันดูเฉยๆ อุ้ยนั่นไง อะไรกันอะระเบิด ไม่ใช่ระเบิด อีหน้าขาวเหรอ ว้ายอีหน้าขาว ตอนเมื่อกี้เมื่อตอนนั้นมึงทำกูได้ฝ่ายเดียวหรือกูจะทำมึงบ้างนี่เป็นไงรู้สึกหรือยังมันเจ็บแค่ไหนเนาะเวลามันโดนอะฮะ มา แข่งกันมา โอ๊ย โอ้ มึงนิ่มละ นี่เสียบอีกเอาไปเข้าไป เอออุ้ย อีกสักดอกไหมมึงสักดอกไหมมึง สักดอกไหมสักดอกไหม เฮ้ย บูนะเว้ยกูบูนะเว้ย เสียบเอาไม่เสียบอ่ะ โอ๊ย โอ้ยมันจะเอาจับคออ้อ เป็นไง เสียบเอออย่างนั้นแหละเอามันออกมานี่แน่โอ้ยดาบอะไรวะเนี่ยโอ้ ทำไมไม่ให้ใช้ท้ายเกมนี้ ทำไมไม่ให้ใช้ท้ายเกม อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ๊ย นี่ นี่แน่ นี่แน่กูไม่เปิดอะไรเยี่ยเลยละโอ๊ย ต้องเปิดอะไรเยอะเกินไม่ไหว มันกันไม่ได้หรอก นี่ฟันอย่างเดียวต้องฟันอย่างเดียว ฟันอย่างเดียวเป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า จะเล่นกับฉันเหรอยะ ไม่มีทางสลัก อุ๊ยทำไมเสียงแปลกๆอู้นี่ไง ตากูทัวมาเมื่อกี้ เอออย่างนี้แหละอย่างนั้นแหละ เสียบท่าเดิมตลอดเลยเว้ยลินดาเอาท่าสวยๆบ้างเซ นี่ไงนี่เป็นกลางใจเมืองเนี่ย โอ้ยเกม save แล้ว ว้าย แล้วใครมาสร้างอะไรตรงนั้นเมื่อไหร่เนี่ย อุ้ยอีนี่อีกละ รอบนี้มาเยอะด้วยเว้ย ก็ฟันทีเดียวเลยโอ้โหไอ้เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอีดอกทองเดี๋ยวก่อนสิ ใจเย็นๆทีละตัวทีละตัว โอ้ย เดี๋ยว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  นี่ เออแล้วก็ฟันอีกสักรอบให้มันรู้สึก โอ้ย คือมันติดแอนิเมชันอะวิ่งหนีไม่ทันอะ นี่แน่ นี่ ให้มันรู้สึกให้มันรู้สึกโอ้ย โอ้โหเกี่ยวกูโอ้โหเกี่ยวกูขนาดนั้นเหรอ มึงแค้นอะไรกูเนี่ย ฮะ นี่กูทำมึงคืนบ้างอะ กูทำมึงคืนบ้างเดี๋ยวมันก็เกี่ยวกูอีกอ้าเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวก่อนสิอีนี่ใจเย็นสิ เออ นี่ เอออย่างนั้นแหละ ดึงมาดึงออกมาเออ ทางนี้คือทางอะไรวะ อ๋อทางที่เรามา เกือบเดินกลับทางเดิมแล้วนะ คือต้องเข้าไปในนี้ไง เป็น อุ้ยเป็นงู เจ้าแม่นาคีเหรอ ทำไมเป็นงูล่ะอย่าบอกว่าจะเจองูนะ ว้าย อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยทำไงอ่ะ ไว้แล้วก็เสียบเหรอ อ๋ออุ้ย มืดจังวะ ทางนี้หรือเปล่า มันไง อะไรอ่ะ อีกระสืออีกระสือ อะไรวะเนี่ยให้กูทำอะไรอ่ะ อ๋อไม่ได้ โอ้นี่ไงโอ้โห แล้วฟันโอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าเล่นทีเผลอดิ นี่แน่ โอ้หลายโอ้หลายดอกโอ้อะไรวะเนี่ย หลายกว่าแล้วอีพวกเมืองล่มจมสมุทรโอ้ย โอ้โหลุมเลยเหรอ ลุมเลยเหรอเฮ้ยกูเป็นผู้หญิงนะไอ้กูเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะมึงลุมอู้มึงลุมกูอย่างนี้เหรออู้โอ้โหอู้อู้อู้ตายกูตายชัวร์โอ้โห โอ้โหยากไปเปล่ามีทั้งอีข้างบนมีทั้งอีข้างล่างจะลุมกูอยู่คนเดียวกูสู้ได้มั้ง โอ้ยตาย ยากอะไรขนาดนี้อะ ต้องคอยกดเรื่อยๆอะ แล้วมันคูลดาวนานอะ เนี่ยมันคูลดาวนานมากอุ้ยอุ้ยมันจะกระชิดแล้ว แล้วทำไมมันทำอะไรไม่ได้ให้มันไม่ได้เลยวะ ฮะทำไมทำอะไรให้ไม่ได้เลย โอ้ย ทำอะไรให้ไม่ได้เลย เอาไงเนี่ย อุ้ย ก็เมื่อกี้ยังฟันได้เลย อ๋อ นี่ไงมันเรียกพวกมาละ มันต้องคอยกด expecto ไปเรื่อยๆ โอ้ยนี่ยากอ่ะ เออขอดอกเดียวเจ็ด ดอกเดียวเสร็จ เออ แล้วก็ Expecto Patronum Expecto Patronum นี่อุ้ยมีหลายท่าด้วยเว้ยก็ท่าเดียวปะ นี่ เป็นไงล่ะมึง โอ๊ยหลายนักนะโอ๊ยหลายนักโอ๊ยหลายนัก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูโดนลุมอีกแล้ว เออ โอ้ยอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับเอออย่าเพิ่งจับ ไม่ยอมให้จับนะ นี่แน่ นี่ เสียบเข้าไปเออ อย่างนั้นแหละ เป็นไงล่ะมึง นี่นะ นี่นะ แล้วเราก็ต้องจัดการอีตัวบอสมันอีก ให้มันรู้สึก คูดาวเอ็กเปกโตโอ เอ็กเปกโต เอ็กเปกโต นี่ อุ้ยมันจะ เรื่อยๆเลยเหรอ เรื่อยๆเลยเหรอ เอ้ยเอียอย่าตบ อย่าตบ อย่าตบกูนี่แน่ เสียบ ดึงออกมาดึงออกมาเอออุ้ย เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย นี่แน่ เต็มเต็มตาเลยมึงเต็มเต็มตา Expecto Patronum เฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วลูกพี่มึงตายแล้วมึงยังไม่ไปอีกกวะฮะ ไปอีกกวะไม่ไปอีกเหรออีเหี้ย อะไรอะ ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เป็นงู ว้าย โอ้ยมันเป็นงู โอ้ย นี่ไงโอ้ย โอ้ยมันเป็นอีงูผี โอ้ยอีงูโอ้ย อีสัตว์ให้กูเดินมั่งอีดอก โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย mechanic อะไรวะเนี่ย คือ แอนิเมชันอะไรมันจะนานขนาดนั้นไม่ให้ได้ขยับอะไรเลย โดนนู่นโดนนี่ทีก็ตายละ ยากจังวะ โอ้ยเริ่มไหนเนี่ยอย่าบอกว่าเริ่มที่อีตาไม่ใช่ อ่ะเรื่อยๆอ่ะจะเปิดเอ็กไปโตเรื่อยๆอ่ะ คืออีข้างบนน่ะเลิกเด้ ฟันทิ้งก็ไม่ได้ อย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งขอใจเย็นๆ โอ้ย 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 ที่ไหนปอด โอ้ยอีเฮียนี่ก็ฟาดใส่กูอย่างเดียวเลย กูบอกว่าใจเย็นๆก่อน อีดอกทองนี่ นี่ โอ้ย นี่ เอาคืนเอาคืน เอาคืน เป็นไงมึงเจ็บบ้างไหมว้าย เฮ้ยมันเป็นงูผี โอ้ยมันเป็นงูผี มันเป็นอีงูผีอีงูผี อะไรอีงูผีไม่ใช่เรื่องของมึงมึงอะดอกต่อไป ไม่ใช่เวลาโอ้ยมันพ่นงูจากปากได้ด้วยเฮ้ยสยดสยอง อุ้ยอีงูผีมึงให้กูใกล้ๆหน่อยสิอีโง่ เออเป็นไงล่ะ โอ้ยมึงเอาอ้ายงูรัดกู อีงูผีอีงูผีโอ้ย เอออีงูผี นี่งูผีอีงูผี โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวก่อนเออ นี่ นี่ อุ้ยตรงนี้มันได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบ เออเสียบอย่างนั้นแหละ แล้วก็ฟันมันอีกทีสิ โอ้ยอีงูผีมันเอาอีกแล้ว โอ้ย ทำไมเต็มไปหมดเลยเนี่ย ว้ายงูรัดคอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเยอะไปละเยอะไปละเยอะไปละใจเย็นก่อน เอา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  เอาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆให้กูเดินบ้าง ไม่ได้เดินแล้วเนี่ย ฮะ อุ้ยมันรัดมันรัดมันรัดเรา เอ็กเปกโตเอ็กเปกโตนี่ ก็อุ้ยมันขโมยโทรศัพท์ไปแล้ว ทำยังไงเนี่ย มันตบคืนแย่งโทรศัพท์เหรอ กูจะเอาได้ไหมเนี่ยโอ้ย คือเฮียนี่ฟันทิ้งไม่ได้เหรอ ถามจริงถามจริง มีอยู่ทั่วเลย ว้ายหักด้วยอีห่ากูซื้อมาแพงนั่นน่ะ เอาชิบหาย อีดอกมึงรู้ไหม โอ๊ยเฮ้ออีดังนี้มึงรู้ไหมกูจะซื้อมามันแพงแค่ไหนฮะมึงมาหักของกูง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอฮะอีดอกทอง โอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่าจับเยอะอย่าจับเยอะอย่าจับเยอะ โอ๊ยอย่าจับเยอะอย่าจับเยอะ อย่าจับเยอะเฮ้ยนี่เนี่ยมันรู้ไหมมันแพงนะเว้ยมันแพงนะเว้ยมึงมันแพงนะอีกูผีอีกูผีมันแพงนะมึงมึงหักของกูอย่างนี้เลยเหรอฮะมันแพงนะเว้ยมันแพงนะมึงอีเหี้ยโอ๊ย มันเริ่มเจ็บ แสบแล้วมึง เป็นไงอีงูผี นี่มึงต่อยซะเถอะ เอ้ยซื้อ iPhone มาคืนกูด้วยไอ้เหี้ยปล่อยกูเอ้ย ซื้อมา คืนกูด้วยอีผีชั่วหักของกูอย่างนี้ได้ยังไง โอ้ยที่แคร์นี่ไม่ใช่แคร์มันอะไรนะแคร์มันหักโทรศัพท์ค่ะ แล้วกูจะตอบผู้ชายยังไงแล้วผู้ชายกูจะทำยังไงฮะอีผีชั่วเอ้ยนี่แน่อีสัตว์ตายแล้วมึง เฮ้ย หักโทรศัพท์ฉันหรือยะ อย่าหวังว่าจะรอดอย่าโอ๊ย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 อย่าจับหน้ากูทำมาแพงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอย่าจับหน้าทำมาแพงโอ๊ย อย่านะกูโอ๊ย อุ้ยจับเบาๆอุ้ยมันเป็นกรีสเหรอ โอ้ยอย่าเสียบกูโอ๊ย อ้าว อะไรหยิบอะไรได้อะ ฮะ โอ้ย วาย หยิบอะไรได้อะ ตายได้แล้วเวลาของแกมาถึงแล้ว อ้าวตายแล้วเหรอ ไม่ใช่ ว้ายมันสิงร่าง ว้ายมันสิงร่าง ไม่ใช่สิงหรือเปล่า คือมันเป็นอีคูนี้อยู่แล้วเหรอ แปลไม่ออกเว้ย อุ้ย โอ้คือไปเหยียบหน้าเลยอุ้ยอุ้ย แล้วโอ้ยแล้วหักโทรศัพท์ไปแล้วแกทำไงวะเนี่ย โอ้โอ้ อุ้ย อุ้ย โอ้โหสับแปลไม่ออก
I used to take comfort at those, but
พูดอะไรจะไม่อยากฟัง ไม่อยากฟัง เอามือปิดหูไม่อยากฟัง พูดอะไร อย่าบอกว่าต้องสู้กับอีนี่อีกรอบหนึ่งนะ ใช่ชัวร์
She can't possibly understand.
หรือไม่ใช่
She was my
เขาจะผิดเหรอ
bit of a dullard.
จบแค่นี้เหรอ จบงงๆเงี้ยเหรอ
The point is, above all else, I want to rule this world. And if you choose to, you can rule the world of your very own.
เธอสามารถครองโลกได้แบบมากๆเลยแหละ เธอทนทำมัน ยื่นมือมากับฉันสิ ไม่ทำจ้ะพอดีเป็นคนดี กูยังแค้นไม่หายที่มึงหักโทรศัพท์กูนะอีดอกมาชวนกูอะไร
Well, well, well. I didn't expect that.
ตายเลย อ้าวจบแค่นี้เหรอ หอ เอ้า อ๋อยัง อะไรอ่ะ อ้าวอีวิญญาณ จบแบบนี้เลย จบแล้ว เพลงติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยข้ามยังไงอ่ะ อ๋อยังเหรอ ว้ายยังค่ะ ทำอะไรได้ โอ้ยโอ้อีเหี้ยหลอกกูนี่มันยังไม่จบ
You're becoming more like me, Linda.
ยังไม่จบเหรออู้ยังไม่จบหลอกกู
You must think I'm the devil herself.
มอโอ๊ย มองไม่เห็นมืดก็มืดอะไรวะเนี่ย
Taking all of you sweet, innocent young lambs
นี่ มองไม่เห็นเหรอฮะ นี่
and leading you to the slaughter.
โอ๊ยโอ๊ย
But you should be thanking me.
โอ้โอ้ยโอ้ ย
After all,
โอ้โหหลอก
lambs live purposeless lives without the guidance of a shepherd.
คัส end credit หลอกโอ๊ย end credit หลอก
Games of deception were never my true goal.
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนสิอีนี่ มึงก็ให้
I
จังหวะกูบ้าง
am nothing but a mere catalyst
เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนวะเนี่ย
to your true destiny.
อุ้ย กูฟันไปเรื่อยแล้วตอนเนี้ย โอ๊ย อุ้ยมันเป็น อุ้ยมันเป็นงูใช่ไหมฉันอยากเห็นมันเป็นยังไงน่ากลัวไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ย โอ้ยมาที่สว่างสว่างสิมาอีดอกจริงๆมาตรงนี้ นี่มาตรงนี้อีดอกเออไม่ใช่งูแล้วมันเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้แล้ว โอ้น่ากลัวชิบหายโอ้ มันเป็นผีคานไปแล้วมันเป็น Licker ไปแล้ว นี่ นี่ โอ้ยมาที่สว่างอีดอกออกมา ออกมานี่ กูมองไม่เห็นเอออย่ามาทำได้เปรียบอย่ามาได้เปรียบ อย่ามาได้เปรียบ โอ๊ยอย่ามาได้เปรียบนะออกมาเกจิงออกมามาตรงนี้มา มาได้เปรียบนะเว้ยโอ๊ย ไม่โดนทำไงเนี่ย ออกมา โอ๊ยมันไวอ่ะ เออนี่ สับเลย ไม่โดน ไง นี่ กูก็ว่าแล้วทำไมมันจบแปลกๆคือมันยังอยู่ในเมืองนี้อยู่มันจะออกไปยังไง มันต้องมีอะไรต่อเอ้ย
Don't waste what's left of your life judging me.
นี่ตายหรือยังวะกรีดแล้วอะ ตายแล้ว ใช่ไหม ฝันนี้ได้ไหมไม่ได้แล้วอะ อุ้ยนี่ไงทางออก อันนี้น่าจะจบจริงแล้วปะ อันนี้จบจริง ว้า เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ถ้ามันติดลิขสิทธิ์อาจจะต้องเงียบเพลงนี้ไว้นะคะ คุณอาจจะไม่ได้ยินนะคะ เพราะว่าดิฉันจะเงียบไว้เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะคะ แต่ดิฉันมีแววมันน่าจะติดแน่ๆ อุ้ยซากศพกองเกิดแล้วเมืองเก็บกวาดยังไง เก็บกวาดยังไง อุ้ยอีบ้าเจ้าของหอ ฮะ แล้วมันก็สร้างไว้กลางเมืองอย่างเงี้ยนะ DreadOut 2 Thank you for playing ว้ายจบจริงๆแล้ว ตบมือค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ DreadOut 2 นะว้ายเป็นเกมแรกของช่องที่เล่นจบ เก่งมากเลยค่ะ ตบมือ ดิฉันเห็นข่าวนะคะว่าเขาเนี่ยประกาศทำภาค 3 แล้วซึ่งภาค 3 น่าเล่นมากบอกเลยทุกคนไปตามดูใน YouTube เลย ตัวอย่างน่าเล่นมาก ลินดาอุ้ยสวย สวยมากลินดาภาค 3 ดูโตขึ้นดูสวยเลยค่ะ แต่เราก็วันนี้เราก็เล่นภาค 2 จบไปแล้วนะคะ จบแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ถ้าใครที่ดูแบบตั้งแต่ part 1 part สุดท้ายเนี่ยขอบคุณที่รับชมติดตามนะคะเพราะว่าบอกเลยว่าเกมนี้สนุกจริงๆต้องขออภัยในบางส่วนด้วยที่แบบ แปลไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะเพราะบางอันดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะศัพท์มันยากจริงๆค่ะดิฉันไม่รู้นะคะ ขอบคุณนะคะนั้นก็ต้องจบไปแล้วเนาะยังไงขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ